เสด็จแม่พะยะค่ะ
แม่ขอโทษ ที่แม่ช่วยลูกไม่ได้
กระหม่อมฉันไม่เป็นอะไรเลยพะยะค่ะเสด็จแม่ เสด็จแม่ เสด็จแม่จะทน แบบนี้ต่อไปอีกนานแค่ไหนเลยพะยะค่ะ เสด็จแม่ทนได้ แต่กระหม่อมฉันขวัญแก้ว กระหม่อมฉันทนไม่ไหวแล้วนะพะยะค่ะเสด็จแม่ ตลอดเวลาที่ผ่านมา ทุกคนต่างดูถูก ว่าเราสองคน เป็นตัวปัญหา ที่ทำให้ลานนาไทย ต้องมีผู้คนมาล้มตาย ทำให้เสด็จพ่อขวัญฟ้า ต้องสิ้นสวรรคต กระหม่อมฉันทนไม่ได้แล้ว กระหม่อมฉันขอร้องนะพี่ค่ะ เราทั้งสองคน ออกไปใช้ชีวิตในป่า ตามสามัญชนทั่วไปได้หรือเปล่าพี่ค่ะ กระหม่อมฉันจะคอยหาผักหาปลา เข้าป่าตัดฟืน ใช้ชีวิตอย่างเรียบง่าย ไม่ต้องคิดอะไรให้มันปวดหัว กระหม่อมฉันขวัญแก้ว กระหม่อมฉัน จะเป็นคนดูแลเสด็จแม่เองนะพี่ค่ะ ไปกันเถิดนะพี่ค่ะเสด็จแม่กระหม่อมฉันขอร้อง
ไม่ลูก
อย่างน้อย
แม่
เราก็ไม่ต้องได้ยินคำดูถูก จากคนใจร้าย นะพี่ค่ะเสด็จแม่ ไปกับลูกเถิดนะพี่ค่ะ
ไม่ ไม่ไปจากที่นี่ไม่ได้จริงๆ เพราะความรักยังไงล่ะลูก ความรัก ที่แม่มีให้กับพ่อ ลูกรู้ไหม ว่าความรักระหว่างแม่กับพ่อ มันเป็นช่วงเวลาที่น้อยนิด ที่เราได้มีความสุขด้วยกัน ชีวิตของแม่กับพ่อ มีแต่อุปสรรค จนกระทั่งแม่ตั้งท้อง แม่ยังต้องพลัดพรากจากพ่อเลย แต่เมื่อแม่มาเจอพ่อ พ่อเจ้าก็ต้องเสียสละ เพื่อความสงบสุข และแม่จะทิ้งที่นี่ไปได้ยังไง แม่ไปจากที่นี่ไม่ได้ ในเมื่อลมหายใจสุดท้ายของพ่อ ต้องการที่จะอยู่ที่นี่ แม่ก็จะขอใช้ลมหายใจสุดท้ายของแม่ ทำตามความฝันของพ่อ อยู่ที่นี่ จนชีวิตของแม่จะหาไม่
เสด็จแม่
แม่เข้าใจความรู้สึกลูกดี ลูกอย่าโกรธแม่เลยนะลูกนะ
เสด็จแม่จะอยู่ที่ลานนาไทย ทั้งที่ ในพระบรมโกศนั้น ไม่มีแม้แต่พระอัฐิของเสด็จพ่อขวัญฟ้าอย่างนั้นเลยพะยะค่ะ
แม้แต่ร่างที่ไร้วิญญาณ ถึงแม้จะไม่มีพระอาทิตย์ แต่ด้วยใจของแม่ ที่ปฏิพัทธ์ และจงรักภักดีต่อพ่อ ที่นี่เป็นบ้านเกิดเมืองนอนของพ่อของลูก แม่ปฏิญาณเอาไว้ ว่าแม่จะไม่ขอไปไหนทั้งนั้น ขวัญฟ้า อดทนไว้นะลูก หากแม้ว่าลุงของลูกยังอยู่ มันก็คงจะดีสินะ ลุงอ้ายวันของลูก เขาเป็นคนที่มีฝีไม้ลายมือ
เสด็จแม่ กระหม่อมฉัน มีลุงด้วยเหรอพะยะค่ะ ลุงอ้ายวัน เขาเป็นใครกันพะยะค่ะเสด็จแม่
ลุงอ้ายวัน เขาเป็นคนจากแผ่นดินเชียงของ เขาเป็นคนเลี้ยงพ่อ มาตั้งแต่ยังเด็ก ฝึกสอนฝีไม้ลายมือ จนพ่อขวัญฟ้าของลูกได้เก่งกล้าสามารถ จะไม่มีใครทัดเทียมพ่อของลูกได้ ถ้าลุงอ้ายวันยังอยู่ ลูกก็คงจะไม่ถูกใครรังแกแบบนี้ แต่ตอนนี้ แม่ก็ไม่รู้ว่าลุงของลูก จะอยู่หรือว่าจะตาย แต่ยังไงแม่ก็เชื่อเสมอ ว่าคนเก่งอย่างลุงอ้ายวัน จะต้องมีชีวิตรอด ลุงของลูก จะต้องหลบอยู่ที่แผ่นดินเชียงของแน่ๆ อดทนไว้นะลูกนะ ฟังคำแม่ให้ดี ว่าความดี จะชนะทุกสิ่งทุกอย่าง ทำจิตใจให้สบาย กลับไปพักผ่อนนะลูกนะ
ค่ะเสด็จแม่
อดทนเพื่อแม่นะลูก ขวัญแก้ว
ส่งเสด็จพระพุทธเจ้าข้า
เสด็จแม่ พ่อ
พระบาท
เพราะคนสองคน ที่ทำให้ชีวิตกูต้องเป็นแบบนี้ ไอ้เชียงของ อีสร้อยสุนทรี มึงทำให้พ่อกูต้องตาย แต่ทุกคน ต้องมาประณามว่ากูแม่ลูก ว่าเป็นตัวปัญหา ที่ทำให้เกิดเรื่องในครั้งนี้ กูจะขอปฏิญาณเอาไว้ ตราบใดที่แผ่นดิน ยังไม่กลบหน้ากูขวัญแก้ว กูจะฆ่าไอ้เชียงของ และอีสร้อยสุนทรีด้วยมือของกูเอง
พระองค์ท่านไปไหนกระหม่อมฉันจะติดตามไปทุกที่พระเจ้าค่ะ
ชีวิตเหมือนดับอัปยศ พวกมึงทั้งหมด ต้องป่วย พวกมึงทำผิด ทำชีวิตสวย ทำชีวิตป่วยทุกวัน อีสร้อยสุนทรี ตัวการ ของอีใจมารทำมอง อีกคนไอ้เท่า เจ้าเชียงของพวกมึงทั้งพ้อง ลูกหลานกูจะขอเป็นพญาเหยี่ยว จะบินไปเฉียว กระบาล เราอยู่ที่นี่ไม่ได้ แต่ว่า เราต้องการ จะฆ่าไอ้เชียงของและอีสร้อยสุนทรีเพื่อแก้แค้นให้กับเสด็จพ่อขวัญฟ้า
ขอเดชะฝ่าบาทแต่ว่าในตอนนี้พระองค์ท่านยังไม่มีฝีมือนะพระเจ้าค่ะในการที่จะเข้าแผ่นดินเชียงของไปตัดหัวสองคนนั้น เราต้องใช้กำลังอย่างมากสิ่งที่สำคัญกระหม่อมฉันได้ยินมาว่าพระองค์ท่านยังมีลุงชื่อว่าลุงไอ้วันอยู่ที่แผ่นดินเชียงของ ลุงไอ้วันเป็นคนที่เก่งและมีฝีมือเพราะฉะนั้น ต้องเสี่ยงดวงดูพระเจ้าค่ะฝ่าบาท
ถ้าเราไม่มีฝีมือ ก็คงไม่ได้แก้แค้นให้กับเสด็จพ่อ
ใช่พระเจ้าค่ะ
สิ่งแรก เราจะต้องออกตามหา ท่านลุงไอ้วันให้เจอให้ได้ เมื่อไรที่เราได้พบเจอท่านลุงไอ้วัน นั่นหมายความว่า เราจะได้มีโอกาสแก้แค้นกับเสด็จพ่อขวัญฟ้า
รับได้เก้าพระเจ้าข้าฝ่าบาท